ที่พี่น้องเพื่อนสุภทุกคนน้องสุบอลจะพี่น้องจ๋ามากินข้าวไม่ว่าจะพี่น้องจ๋ามีตำถั่วกับไข่ต้มแล้วก็มีปลาเล็กปลาน้อยทอดแล้วก็มีไก่ย่างให้น้องฝนค่ะ แล้วก็คือปลาทอดที่เหลือค่ะแล้วก็มีต้มเครื่องในหมู มาค่ะว่าอะไรห่างตั้งกล่องกันเลยอ่ะพอ
สบายดีจ้ะปะลุงมากินข้าวกับน้องฝนจ้ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวน้ำกัน
กินข้าวนำกันเด้อ
โอเค
พี่น้องเอ้ย
จ้าโอเคกินได้เลยค่ะ
อร่อยเว้ยซ้าย
อร่อยนี่
ยกโปเลยอืม
เค็มไหม
ดี
<laughs> เขาดีแล้วคน คนอย่าไปใกล้พ่อใหญ่
อันบ้านนั้นดอกอันนั้นดอกปลาเน่าเลย
อืมพี่ว่าทอดปลาน้อยพ่อใหญ่กินพี่น้องพี่น้องเอ้ยอ่า
อื้อหือมาได้นะ
เขาเขาเตรียมด้วยมั้ย เขาเตรียมโต๊ะด้วยอ่ะจังสิเนาะ สิสนอพี่น้องเนาะอ่ะ ขอตรวจขอไฟด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าสิว่างฟังนี่ละอืม อืม มันแจ้งแน่ขอตรวจขอไฟพี่น้องค่ะ อัน
อร่อยแท้
อร่อยแท้ๆอีเลยพี่น้องค่ะแซ่บหลายซั่นว่าแซ่บหลายได้สิพอ ของมักเราปลาน้อย มื้อนี้เขาคือปั่นจ้า สิว่าหยังให้ฟังเด้อ กับข้าวเขามีหยังแหน่นะเขาเนาะมีปลาทอดเก่าค่ะ ปลาเด็กปลาน้อยแล้วก็มีไก่ย่างน้ำฝนแล้วก็มีต้มเครื่องในแล้วก็มีที่เด็ดของแพรวาคือตำถั่ว ไข่ต้มค่ะ มาค่ะจวดกันเลยค่ะบ่ไรยะฮะเทื่อเหี่ยวหยอดปอกบ่พุ่นเนาะ
เอาแล้วเลียมือ
อย่ามาดีๆอย่ามาหาพ่อใหญ่นะเออ เออนั่นมันบ่เห็นเออนั่นละเอ้าเออซ้ำนั่นละ อืม อันนี้ไปเออ ก็เขาเต็มเปียเลยพี่น้องเอ้ยกลมๆไม่จังไรก็ได้เนาะเห็นกับเขาเนาะ บ่ต้องเบิ่งดอกโคตรน่ะหนามันใหญ่เท่ากะโหลกน่ะ
ไปดูหมอ
หน้าเต็มโจเลย หน้าโจรมานะ มาค่ะจวดกันเลยค่ะบ่ได้ยังห้างจวดกันเลย กับเขาบ่ต้องเห็นคักแรงเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยจะบอกยังไงฟัง ซื้อฟันเสื้อเครื่องซักผ้าใหม่มากค่ะ ไฟรับอยู่เบิดมื้อมันเนาะพ่อใหญ่โตเข้าศูนย์เขาแล้ว <laughs> แสดงอายเขาเลยเนาะ ไฟรับมันว่าเบิ่งแต่ไฟรับพี่น้องค่ะ มันก็โตบาเครื่องปั่นคนบ่เคยมีจังซี่ล่ะ อัตโนมัติเนาะ อือ ทำตัวคืออร่อยแท้อือของเฮีย แซ่บไหมคน กินยังตำถั่วกินสิ อาจารย์กิน
อันเมื่อวานนี้มันเน่าดากินมันขนขี้มันล่ะ
กระจุก อืม
ผมเออ
สดเป็นเหมือนร่องเหมือนแรงเลยอ่ะ
อืมผมกินแต่ผมอยากพูดมันขมแท้
อืม มันจะมันเน่าเนาะ
แต่ว่าตอนนั้นว่าเสียคักเสียเนี่ย
อันนี้ก็แซ่บ
เมื่อวานหรือว่าวันก่อน
เมื่อวานมันก่อน
เมื่อวานหอน
มันผุดแต่มันผุดมันผุด สวัสดีค่ะแพรวามาฟังเพลงเพราะๆด้วยคนนะคะ แต่ว่ามาใส่จานแต่ของเลย
จะโมงเลย
วันนี้เนาะ สี่โมงกว่าสี่โมงเกือบห้าโมงนะ ทำความรู้สึกเหมือนแสบอีดีแต่ ไม่พอ
อืม
แสบอีดีปลาทอดปลาหน่อยพี่น้องหาง ทอดปลาหน่อยก็แสบอีดีหรอ แสบปวดพวกมันแตงเลยแต่
เลือดมันมีแรงไวอยู่
อืมอ่ะเราแสบไปว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ท่านบ่แสบไปว่าอันสิได้ไปอันนั้นเด้ สิได้ไปอัน เผาถ่านเด้คันบ่แสบเนาะพี่น้อง คันเขาบ่แสบเผาถ่านอยู่แล้ว เผาถ่านขายอยู่แล้ว เขายังเขาบ่แสบมันได้ไปเผาถ่าน เผาถ่านขายอยู่แล้ว แซ่บคักอีตำหมกแตงก็ตำหมกถั่วพี่น้องไอ้ไข่ต้มแซ่บคัก อืมพ้นมือห่างๆแล้วไปแล้ว แซ่บบ่ล่ะ โอ้ ทั้งกินทั้งเด้อว่าจะเนี่ยเอาเบิ้ง แซ่บได้อะ นั่นพอของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันจะนานเอาพ้นกับพ่อเนาะปลาดุกเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคนละห่อเหมือนกันน้องฝน ฝนขึ้นหนาใหญ่ครับ เต็มจ่อเลยย่องเลย เจ๊ฝนหน้าใหญ่มากใหญ่เงี้ยงเจี้ย ไข่มาตุ่มได้พอ
อืม
ไข่ยางมาตุ่ม
อืม
อืม แปลกแต่ว่าไข่มันคือสีเหลือง ไข่ปลอมว่ะ เพราะสีมันสีแดงพี่น้องสีเหลืองเหรอ
ต้องตอนต้มมันสุกๆมันถึงจะเหลืองค่ะ
บอกยังไงฟังพี่น้องมื้อเช้า แบบไปว่าที่เดียดได้นะ โอ้ยเพิ่นนั่นเลย เข้มเข้มเพิ่นเลย มันใหญ่แล้วพอดีเนาะ หืม
เอาตัวมาดีไปหน่อย
เอาตัวเอาตัว เอาตัวจ้ะ
ไปยกมาให้ดี
ไม่ใส่ไม่ใช่หยิบให้
ฮะ
ไปยกมาให้ เอาตัวเอาตัวอยู่ให้ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
อืมยายว่าแล้วกินน่ะ
โอ้ยน้ำไหลไปนี่
โอ้แซ่บลุ สิบอกให้ฟังเลยบอกก็พ่อใหญ่มื้อเช้าบอกพ่อใหญ่หรือความที่แบบว่าซีเรียสหลายนี่พี่น้องเอ้ย
ช่วยพริกกินยัง
แบบว่าคิดหลายฮะ
มีพริกน้ำ
อันนี้ก็บ่สดเด้นี่ บอกพ่อใหญ่ไว้ว่า พ่อใหญ่เอ้ยคันข่อยตายน่ะ จะบ่ต้องเอาไว้หลายมื้อเด้อสั่งเสียไว้เด้ จะบ่ต้องไว้หลายมื้อ รดน้ำศพสวดขึ้นนั่นมื้อเช้ามากกับ เผาหลมจะมาเปลืองเฮาบ่มีเงิน ทางบ้านน่ะเขาบ่มาก็บ่ต้องให้มา แต่ว่าต้องเอาศพเข้าไปใส่เลยเฮ็ดอยู่นี่ล่ะว่า เผาอยู่นี่ล่ะ สั่งไว้ ให้ไปส่งน้องน้ำฝนว่า ความเครียดหลายพี่น้องจ๋าแบบคิดได้น่ะ คิดหลายอย่าง คิดก็ชีวิตค่ะ ออกแล้ว ได้สั่งเสียพ่อใหญ่ไปแล้วละ มันข่อยเป็นหยังไป
ตาต้องมีแหงอยู่ นี่ไก่
นี่อีกแล้ว
ขั้นข่อยเป็นหยังไป เจ้าบ่ต้อง บ่ต้องเอาไว้หลายคืนเนาะ นี่บอกเขา
โทษโทษพวกรู้เนี่ย
เขาบอกจะไว้นี่บอก
อืม
บ่ต้องจบบอกกับมื้อเช้ากับเผาโลด สวดขึ้นเดียวเท่านั้นล่ะอย่าไว้หลายคืน พี่ว่าบอกอีดีได้พี่น้อง
อะไรเนี่ย คุณ
เอาหลวงพ่อไปส่งเลยว่ะอืมมันมาให้แล้ว เขาเอารูปไอ้ข่อยปะอันนั้นเด้อ เอารูปไม่หนาปกข่อยเน่มาเด้อ หนาปกอันอันนั้นน่ะที่ดำๆมาเสือที่ดำ งามๆมันบ่ เฮ็ดหนาปกข่อยเฮ็ดรูปมันบ่กรอบรูปมันหนาเออ นี่จะให้เบิ่งอ่ะ รูปไม่โทษจับมาไปเฮ็ด น่าเฮ็ดใส่หนาซบน่ะ เฮ็ดมือเดียวก็ได้ละไม่ว่าผล
ค่ะ
รูปหน้าเฟซกูน่ะ
อ๋อ
เอารูปมันละเฮ็ดหน้าโล่งไว้บ่เฮ็ดหน้าโล่ง
แล้วเรื่องนี้กลับไป
เดี๋ยวเลยอ่ะ
ปีนี้ไปทางไหน
นี่นี่ไปทุกที่ยังไปเลย
จากคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องเด้อ พี่น้องกดไลค์กดแชร์จ้ะกดติดตามกดบ่บ่ต้องบี้บ่มียงบ่มีแมงวัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะพี่น้องจ้าพอ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆกา
โอ้
นี่ล่ะการกินเผ็ดพี่น้องเพิ่นสิแฮดไปเสียเอาพอ